สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์รัตน์นะครับแห่งสถานปฏิบัติธรรม
นาคาชยันตีอุดมนพวงศ์ครับ
นาคา
ชยันตี
ทัตอันตีอุดมนพวงศ์นะครับว่าที่นี่จะสร้างเป็นอะไรต่อหลังจากนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ครับตรงนี้เราจะสร้างอะไรบ้างเนี่ย
จุดสำคัญนะครับจุดเป้าหมายของผมก็คือเหลือนะครับเจดี
อ่า
นะครับ
เจดี
เจดีตอนแรกผมตั้งใจว่าจะสร้างเจดีพระธาตุอินแฝน
อ่า
แต่คิดได้รู้ว่าเราอยากสร้าง อ่าเป็นเจดีประจำราศี
ครับสิบสองราศี
ใช่แล้วก็ตัวบนนั้นจะเป็นตัวองค์พระ
ครับ
ตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ทำเป็นสามชั้นชั้นหนึ่งเป็นทำวิปัสสนากรรมฐานแล้วชั้นข้างล่างเอาไว้ที่กราบไหว้
ครับ
นะครับ อยู่ด้านหลังตอนนี้สร้างไปแล้วหนึ่งชั้น
อ่า ครับ
นะครับใจมุ่งหมายไว้
อาจารย์ไอ้ที่ทำโครงการใหญ่ๆใหญ่ๆเงี้ย
ครับ
ตั้งจะเอาจะเอาเนรมิตตังมาจากใคร
เอ่อมันมาจากเทวดา
อ่า
ผมมาสร้างผมไม่มีตังค์สักบาท
ที่เนี่ยยอมรับเลยว่าไม่มีตังค์เลยสักบาทหนึ่ง
ไม่มีตังค์ครับ
ครับ
มาด้วยศรัทธาของลูกศิษย์และมาด้วยศรัทธาของเทวดา
ครับ
สิ่งที่ผมได้มาทุกอย่างต้องเอาธรรมะและ การปฏิบัติเข้าแลกทั้งหมด
ยังไงบ้างครับ
หนึ่งถือศีลภาวนาศีลอด
อ่า
เดิน ธรรมยาตราอย่างน้อยห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยกิโล
อ่า ทุกปีหรือแต่ละปี
อ่า ช่วงโควิดมา สองสาม ปีนี้ไม่เดิน
อ่าเขาไม่ให้ผ่านเดินยาก
อ่า ปีหกสองนั้นผมเดิน
เดินจากไหน
เดินจากอำเภอโพนพิสัย
จังหวัด
หนองคาย
หนองคาย
จนมาถึง ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
เดินมาทางถนนเหรอ
ใช่ครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกกิโล
เดินเดินคนเดียวหรือมีใครเดิน
อ่ามีลูกศิษย์เดินมาด้วยสองคน เป็นผู้หญิง
อาจารย์ไม่มันมีคนหาว่าอาจารย์เพี้ยนหรือบ้าไหม
เขาก็ว่าเหมือนกันนะ
อ่า
แต่ว่าเดินเพื่ออะไร
เออเดินเพื่ออะไรเดินทำไมเดินแล้วได้อะไร
อ่า เดินเพื่อฝึกอ่าเขาเรียกว่าเดินฝึกเพื่อวิริยะความมุมานะความอุตสาหะสามารถเสียสละด้วยพระพุทธเจ้าได้สามารถเสียสละทางเทวดาได้
อ่า อ่า
เพราะเราศรัทธาด้วยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาด้วยความดี
อาจารย์ มีคนก็ถามว่าอาจารย์เดินเดินเงี้ยอาจารย์ก็นั่งสมาธิไปเลยหรือมันไม่เหมือนกันยังไง
มันมันไม่ได้ตัวสมาธิผมทำมาแล้ว
ครับ
ในถ้ำในน้ำในป่าทำมาหมดแล้ว
อ่า
เหลือเดินธรรมยาตราธุดงค์
อ่า
ครับ
เดิน มีอาหารพกพาหรือมีใครตามไหม
น้ำ น้ำวันละสองขวด
อ่า
นะครับไข่ต้มวันละใบ
อ่า
กาแฟหนึ่งแก้ว
แล้วแล้วอาหารอื่นๆอ่ะ
อาหารอื่นอาจจะมีบ้างข้าวเหนียวนิดๆหน่อยๆก็จะไม่ไม่ขอครับลูกศิษย์จะขับรถออกหน้า
ใครขอเขาหรือเขา อ่า
วันละเจ็ดสิบกิโลเราจะเดินวันละเจ็ดสิบกิโลแล้วพัก
ตั้งเป้าไว้เดินวันละเจ็ดกิโล
เจ็ดสิบกิโล
จากหนองคายมานี่กี่กิโลครับกี่วัน
ยี่สิบเอ็ดวัน
เฮ้ย ก็ไม่ไม่ถึงเดือนเลย
ไม่ถึงเดือนครับ
นอนที่ไหน
ทุกที่วัดเมน
เราเรา
หน้าเมนตลอดครับ
เราเราเราต้องไปติดต่อเขาก่อนไหมว่าขอ
ไม่ครับ
อ่าทำไม
พอเข้าไปปุ๊บบอกเลย บอกหลวงพ่อว่าผมเดินธรรมยาตราจากนี้นี้จะไปเนี้ย
อ่า
บางวัดก็ต่อต้านเรา
อ่า
บางวัดก็จัดให้เราเรียบร้อยแต่เราไม่เอาเราเอาที่เมนกับหน้าห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อนวัดวัดที่วัดที่ต่อต้านเขามองว่าไง
เขาบอกว่าเดินเลี่ยอะไร ไม่มีอ่าจะเดินไปไหนไปบอกบุญไปอย่างนั้นหรือเปล่าบอกเปล่า
ครับ
เขาหาว่าเราจะเป็นแบบ
มิจฉาชีพ
วิชาชีพจะไปหลอกลวงอ่านักต้มตุ๋น
นักต้มตุ๋นอ่า อ่า
ทีนี้เราก็ผมก็เลยให้บัตรประชาชนแล้วเช็คประวัติผม
อ่า
อ่าผมบอกว่า ท่านครับพระเลขาฝ่ายปกครองผมบอกให้เช็คเลยครับเช็คผมเลย
เดี๋ยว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 ถ้าปีต่อไปเดินนะครับเดี๋ยวจะทำ YouTube ก่อนเดินนะครับว่าจะเดินเพื่อที่จะบอกว่าไม่ได้สงต้องสงสัย
อ่า ครับ
อ่า
ก็เลยท่านไม่กล้าเช็ค
อ่า
ท่านก็บอกไปไปไปนอนที่อื่นผมบอกไม่ได้
อ่า อ่า
ทีนี้มีพระฝ่ายปกครองอีกองค์หนึ่ง
อ่า
โยมมานี่มีอะไรเหรอ
เขาบอกไม่ได้
ท่านไม่ได้เจ้าอาวาสบอกไม่ได้เลยนะ
อ่า อาจารย์ก็บอกว่าจะนอน
จะนอน
อ่า
ทำไมคนผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมานอนวัดไม่ได้
อ่า
ทีนี้พระฝ่ายปกครองอีกรูปหนึ่งท่านบอกมานอนเถอะโยมเห็นตามความตั้งใจของโยมแล้วเนี่ย โอ้โหไม่มีใครเดินเนี่ยนะเจ็ดร้อยกิโลกว่าเนี่ย
ครับ
เดินท่านก็เลยจัดการให้ผมนอนที่หน้าเมน
อ่า
แล้วก็มีห้องน้ำผมก็นอน
ครับ
เป็นที่เรียบร้อย
อ่า แล้วกินข้าวกี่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 มื้อ
ก็ปกติมื้อเดียวแล้วก็กินน้ำไม่มากแค่สองสองขวด
อ่า สองขวด
ไข่ต้มห้ามขาด
อ่า
กาแฟหนึ่งแก้ว
กาแฟหนึ่งแก้วอยู่ได้
อยู่ได้ครับ
เดินมาเรื่อยๆเรื่อย
เดินเรื่อยๆภาวนาจิตภาวนาจิตมาเรื่อยๆ
ๆอ่า
ครับภาวนาจิต
ครับ
ใช้พุทโธบ้างอรหังสัมมาบ้างนะโมพุทธายะบ้างท่องคาถาอะไรไปบ้าง
อ่า
เดินมาก็ท่องไปจำคาถาในก็สวดไปพูดไปพร่ำไป
อาจารย์เดินมากี่รอบแล้ว
อ่าเดินหนึ่งรอบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกกิโลแล้วก็เดินอีกครั้งหนึ่งก็สี่สิบแปดกิโล
อ่า
ครับ
วันเดียวสี่แปดโลเนี่ย
วันเดียวค่ะแป๊บเดียว
อ่า
เดินจากนี่ไปถึงหินสี
อ่า
นะครับเนี่ยกะว่าสิ้นปีประมาณมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยจะอีกรอบหนึ่งจาก
เดินเดินไปนครบาลฮะ
ภูเก็ต ภูเก็ต
เดินจากภูเก็ตเลย
มานี่
มานี่
ครับตั้งใจไว้
เดี๋ยวผมไปทำคลิปตอนถ่ายตอนต้นกับตอนท้ายจบ
อ่านะครับตั้งใจไว้นะครับตั้งใจไว้ครับ
<laughs> ตั้งใจไว้ เอ้า
เพื่อจะหาเพื่อจะอธิษฐานจิตว่าไม่ได้เรี่ยไรนะผมไม่ได้เรี่ยไรนะครับ
เดินเดินนี่ไม่ได้มีต้นพระพงพระป่าอะไรเลยนะครับ
ไม่มีครับไม่มี
อ่า
ไม่มีครับ
ไม่ได้เรียอะไรเลยเดินเพื่อที่จะแสวงหาหรือแสดงอะไรยังไง
คือแสดงความเพื่อศรัทธาที่เราจะต้องทำ
อ่า
และให้คนศรัทธาเหมือนเราว่า
ครับ
ผู้ชายคนหนึ่งที่เดินแบบเนี้ย
อ่า
เดินพุทธศาสนา
อ่า
และเดินทางเทพเพื่อให้คนรู้
อ่า ให้เดินทางเทพคือเดินไง
เดินว่าคนเจ้าบางคนนี่ไม่รู้จักคนเจ้าองค์ทรงเจ้าสิ่งลี้ลับมีจริงหรือไม่
อ่า อ่า
อ่า
ครับ
อันนี้เราเห็นน่ะเราจึงบอกว่าผู้ปฏิบัติจะได้เท่ารู้ผู้ที่ปฏิบัติแต่หากผู้ไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้เท่าผู้ปฏิบัติอีก
อ่า ครับ
นะครับเป็นที่มาที่ไปที่ผมต้องเอาชีวิตเข้าแลก ในการสร้าง
อาจารย์เดินเดินแล้วมันสามารถที่จะช่วยให้อาจารย์ มีคนมาช่วยสร้างบุญสร้างกุศลได้ไง
เดินครั้งแรก
อ่ะ
ตั้งจิตว่าหากมีคนมาถวายหนึ่งล้านบาท
อ่า
ไม่ใช่ไปเรียอะไรนะ
ไม่ไม่ระหว่างทางไม่มีการเรียอะไร
ไม่รับไม่รับ
อ่า
พอผมเดินได้ประมาณมามาพักที่ประมาณเจ็ดวัน
อ่า
พอวันที่เจ็ดมีลูกศิษย์มาถวายหนึ่งล้านบาท
โทรไปโทรไปขอเขาเปล่า
ไม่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 มี
อ่า ครับผม
เขาว่าถวายหนึ่งล้าน
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ถวายหนึ่งล้าน
อ่า
พอหลังจากนั้นลูกศิษย์คนนี้รู้ว่าห้าแสนบ้างห้าหมื่นบ้าง
อ่า
ก็ได้เป็นที่มาได้สร้างมหาเจดีย์ไว้ขึ้นเสาขึ้นอะไรขึ้นบนไว้
คือ อันนี้เพราะการเดิน
เพราะการเดิน อย่างนี้ก็เหมือนกันที่ผมเป็นเพราะปฏิบัติ
อ่า
ครับนี่ก็ผมเป็นเพราะที่ปฏิบัติ
ของของที่ได้มาในสำนักที่เห็นนี้เพราะปฏิบัติทั้งนั้น
ปฏิบัติทั้งนั้น
ครับผม
ครับ
นี่เดี๋ยว
แลกด้วยเหนือกายศรัทธา
เอาน้ำให้อาจารย์ก่อนเข้าไปในในฉากได้ไม่เป็นไร
นะครับ
ทางช่องไม่ไม่ไม่นั่นนะครับตามสบายนะครับ
ตามสบายฟรีฟรีสไตล์เนาะ
อ่า
นะครับขอบพระคุณครับ
นี่ อาจารย์เดินเดินแล้วทำให้ได้สิ่ง เราอธิษฐานขอหรืออะไรระหว่างเดิน
ปาฏิหาริย์จากการเดินปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ครับ
แต่ความมุ่งมั่นจุดประสงค์ผมคือความมุ่งมั่น
ครับ
และความวิริยะ
ครับ
ตายคือตายเจ็บคือเจ็บป่วยคือป่วย
ครับ
สิ่งที่ผมเดินเพื่อพระพุทธเจ้า
ครับ
และให้สอนคนวันข้างหน้าเมื่อผมวางมือจากโหราศาสตร์วางมือจากพราหมณ์วางมือจากการดูดวงต่างๆแล้ว
ครับ
เราจะนั่งสมาธิดูใจดูลมดูลมหายใจ
อ่า
ดูความเป็นจริงในสัตว์ธรรมชาติ
ไออาจารย์อย่างนี้ทำไมไม่บวชเลยอ่ะ
บวชไม่ได้เคยบวชมาเก้าครั้งแล้ว
<laughs> ยังไงยังไงอ่ะ
เอ้ามันมีที่มาที่ไปว่าต้นกำเนิดเราคือนาค
คือ คือคืออาจารย์บวชมาเก้าครั้งแล้ว
เออเป็นนาคบวชไม่ได้
เออ บวชไม่ได้
เพราะว่า บางคนบอกว่าทำไมอาจารย์ไม่บวชเลยล่ะไม่ได้ผมลองมาแล้ว
อ่า
ฝืนใจตัวเองมาแล้วแล้วปฏิบัติเข่งมาแล้ว
อ่า อ่า
ชาตินี้ไม่ได้เป็นพระไม่เป็นไร
อ่า
ชาตินี้ได้ผ้าขาวผ้าสีแต่ในวาระจิตเราอยากสู่นิพพาน
อ่า อ่า
แต่มันไปไม่ได้เพราะ หนึ่ง การที่เป็นพระเนี่ย มันก็มีข้อห้ามเยอะเนาะ
ครับ
นะครับและการที่จะมาสร้างแบบนี้ความเชื่อถือและศรัทธาถ้าเป็นพระก็ถือว่าดี
อ่า ครับ
แต่เป็นฆราวาสหากเราปฏิบัติดีแล้วสร้างความได้เงินมาดูดวงดูฮวงจุ้ย สักลายมือ
อ่า
ทำอะไรที่ต่างๆก็เอามาลงในการสร้างบ้าง
อ่า
หล่อเลี้ยงในการสร้างแล้วก็ใช้จ่ายในครอบ สถานปฏิบัติธรรมคือครอบครัวใหญ่
เนี่ย ครับ
ครับ
ยิ่งฟังยิ่งงงนะครับเดี๋ยวคือคือคือต้องลำดับความแค่ช้านะครับที่ผมถามเนี่ย
อ่า ครับ อ่า
คือ แปลกเลย
ครับ
คืออาจารย์แล้วสร้างไว้ทิ้งไว้ถ้าอาจารย์ตรงๆเลยอาจารย์ตาย
ครับ
ที่นี่เป็นอะไร
ที่นี่วันข้างหน้านะครับถ้าจะผมตั้งใจว่าจะสร้างเป็นมูลนิธิ
อ่า
แต่ถ้าหากผมตายก่อนวาระกำหนด
อ่ะผมถามไว้ให้แล้วนะครับอ่า
นะครับผม อ่า
อ่าถ้าอาจารย์ตายก่อน
ก็คือหนึ่งผมจะให้เป็นทางพุทธศาสนาใครก็ได้มาอยู่พระไหนก็มาอยู่ก็ได้
อ่า ครับ
นะครับ
ครับ
นะแต่ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เขาจะเลือกบุคคล เลือกเจ้าของ
ไม่ต้องเลือกผมนะ
อ่า
ไม่ต้องเลือกผมนะผมผมบอกไว้ตรงๆเลยนะอย่าอย่าเลือกผมนะผมยังมีกิเลสเยอะอยู่
<laughs> อ่า อ่า
อาจารย์
ครับ
อาจารย์มาที่นี่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์บอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะสอนให้คนไม่งมงายไง
ก็เดี๋ยวเราจะตบตูดเขาทีหลัง
อ่า
อ่าวันนี้ฉันให้เธอถูกหวยไหม
อ่า
เหมือนไปฟังพระแล้วบอกว่าฉันดีใจวันนี้อู้พระเทศดี
อ่า
สุดท้ายวันนี้พระบอกให้พรให้ศีลแต่หากพรศีลนั้นถ้าเขาไม่ทำด้วยตัวเอง
อ่า อ่า
มันก็ไม่ได้ก็เปรียบเสมือนผมให้ไปครั้งหนึ่ง
ครับ อ่า
ให้ไปแล้วให้ข้าวกินไปแล้วหนึ่งครั้ง
อ่า
พอครั้งสองมาเอาอีกไม่ใช่ละ
อ่า
เราก็จะย้อนกับเขาเป็นยังไงล่ะ
อ่า
การสิ่งที่เรางมงายจนเกินเหตุรอบสองถูก
อ่า
กินเลยถูกหวยกิน
ถูกหวยกิน
อ่าหรือไม่ได้อย่างปรารถนา ให้เขาพิจารณาคำสั่งสอนของเป็นไงล่ะ
ครับ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนและสุดท้ายตัวเองต้องทำมาหากินด้วยอดออมแต่ทำมาหากินด้วยสติและปัญญา
อาจารย์
ครับ
พี่น้องยังอยู่ครบไหม
พี่น้องอยู่ไม่ครบครับพี่น้องทั้งหมดสิบเอ็ดคนเหลือตอนนี้เจ็ดคน
เจ็ดคน
ครับ
ไอ้ที่อยู่ที่อ่าน้องโพธิสัยเนี่ยทำมาหากินอะไรกัน
โพนพิสัย โพนพิ อ่าคนหนึ่งก็ เป็นพะโลง
ครับ
ตอนนี้นะครับทำความสะอาดเลยนะครับ
ครับ
คนที่เป็นพี่คนโตก็ตอนนี้ก็ อายุน่าจะหกสิบเอ็ดหกสิบสองละก็เป็นแม่บ้านไป
ครับ อ่า
นะพี่สาวก็อีกคนรองมาก็อยู่ตรงกรุงเทพทำค้าขาย
ครับ อ่า
นะครับอีกคนที่สองก็ค้าขายอีก
ครับ
นะครับนะที่เหลือ
ตกตกตกลงแล้วเนี่ยอาจารย์เป็นอะไรแน่ทุกวันเนี่ยผมยังงงอยู่เลยคือจะเป็นร่างทรงจะเป็นหมอดูคือเป็นอาจารย์อะไรบ้าง
ทรงก็ลง
เฮ้ย
ครับ
นี่บางบางวันนี่เป็นเป็นเป็นองค์ไหนอาจารย์
อ่าเขาเรียกว่ามนุษย์เรามันมีทรงทุกคนนะนะ
อ่าครับ
โทษนะครับชื่ออะไรครับ
ไตรเทพครับ
อ่าพี่ไตรเทพก็ยังทรงวันนี้มาทรงละ
อ่า
ผมจะเปรียบเทียบงี้นะ
อ่า
ทรงดีทรงมีทรงจริงมี มีคือยังไงดีคือยังไง
ครับ อ่า
อ่า มีคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
มีที่คำสั่งสอนจากที่เราเอาบทเรียนมาไปสอนคนอื่นต่อ
ครับ
แต่เราไม่แสดงอุตริว่าข้าพเจ้าเก่ง
อ่า
เหนือมนุษย์
อาจารย์องค์อะไรลงอาจารย์
ตอนแรกผมไม่เชื่อว่าองค์มีจริง
อ่า
อ่าพูดตรงถึงว่าก่อนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลยแถมด่าอีก
ไม่เชื่อนี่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 ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อพระพิฆเนศไม่เชื่อพระยะ
ไม่เชื่อพระศิวะไม่มี
ไม่มี
โลกนี้ไม่มีหรอก
อ่าโกหกทั้งนั้น
ไร้สาระ
อ่า
แต่ผมไปเจอแล้วไปปฏิบัติมาเองเจอ
อ่า อ่า
ผมนั่งรถทัวร์ไปโดยที่ อยากไปศึกษาที่ ถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาว
ครับ ครับ
ฝันเลยครับ
ครับ
นั่งรถทัวร์ละฝัน
อ่า
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ครับ
ฝันเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
แต่พอเข้าไปในถ้ำ ถ้ำเชียงดาวจริงๆมันเกิดเหตุปรากฏการณ์
ครับ
ผมไปอยู่นั้นสามคืน
ครับ
แล้วผมเดินไปที่ปักธงชัยเดินไปในถ้ำที่ผมปฏิบัติถ้ำก่อน
ครับ
ไม่เชื่อของพวกนี้ไม่เชื่อพราหมณ์ฮินดูไม่เชื่อบทสวดไม่เชื่อเพราะว่าศาสนาฮินดูอ่าอินดี้อินเดียฮินดูเนี่ยผมไม่ไม่สันทัด
ไม่ไม่เอาเลย
ไม่เอา
อะไรร้องขอเดี๋ยวจะได้
อ่า
อ่า
แต่มันมีปาฏิหาริย์ให้ผมพูด
ครับ
ศึกษาภาษาเทพ
ครับ อันนี้พูดได้เหรอ
โอ้ย ผมพูดได้
เวลาองค์ลงนี่พูดภาษาเทพได้เหรอ
ทั้งองค์ลงและผมก็ศึกษานอกวาระจิตเขาเรียกด้วยจิตวิญญาณ
อ่า ครับ
มันฝังอยู่ในจิตของผม
อาจารย์พูดภาษาเทพได้ไหมท่องท่องท่องมนต์เป็นภาษาเทพได้ไหม
ได้หมดครับ
เดี๋ยวเราจะฟังนะครับอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะครับ
อืม
มนต์ภาษาเทพคือมันเพื่อเพื่อที่คนเข้าใจว่าเวลาเจอร่างทรงเขาเป็นกันเนี่ยภาษาเทพคืออะไร
อืมมนตรา อ่าแล้วแปลให้ได้ด้วย
อ้าว ภาษาเทพ
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะว่าภาษาในโลกมนุษย์นี่มีกี่ภาษา
เป็นเป็นหมื่น
ไม่ใช่ครับเป็นแสน
เป็นแสนภาษา
แต่ละเผ่าแต่ละกลุ่มแต่ละเป้าหมายภาษาแตกต่างกัน
ครับ
ความหมายอาจจะคล้ายๆกัน
ไอ้อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยอีกคลิปหนึ่งไอ้คลิปหนึ่งอ่ะ
อ่าครับผม ครับ
เสร็จเรียบร้อย คำถามวนไปวนมานะครับเพราะว่าผมเพิ่งเจออาจารย์ครั้งแรก
ครับ ครับ
อาจารย์ ที่นี่ออก มีของให้ลูกศิษย์ไปบูชาไหม
เริ่มแรกที่ผมทำเหรียญขึ้นมาเหรียญปู่ศรีสุโธ
อ่า
นะครับ
อ่า
แล้วมารุ่นสอง นะครับ
เอ้ยรุ่นรุ่นรุ่นแรกขายดีไหมอาจารย์หรือเรียก
รุ่นแรกผมแจก
อ่า
แจก
อ่า
ก่อนรุ่นแรกนั้นที่ผมอยู่กรุงเทพคือชานหมาก
อ่า
ชานหมากของของท่านเนี่ย
ครับ
มันมีประสบการณ์
เดี๋ยวก่อนชานหมากคือหมากที่คนเอามาถวายเทพเนี่ย
รถชน ไม่ไม่ไม่คือตอนนั้นผมผมไม่เชื่อว่าเรื่ององค์มีจริงไง
อ่า
ผมก็ปู่ผมก็เคี้ยวนะ
อ่า
พอเคี้ยวไว้ทำเป็นคำ
อ่า
แล้วก็บริกรรมคาถา
ครับ
ไว้ห้าก้อน
อ่า
อ่าห้าลูกอมนะ
ครับ
ลูกศิษย์ขอเอาไปใช้
อ่า
รถชนกระเด็นไปนู่นรถพังหมดเลย
อ่า
ชานหมากก็ลอยริ้วหายอันตรธานหายไป
อ่า ครับ
มีเคสอยู่สองเคสที่เกิดขึ้นลักษณะนี้
ครับ
นะครับนะมันก็เลย ทำให้บางคนที่มาหา นะครับจะว่าจะเป็นความเชื่อหรือความงมงายมันอยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละคน
ครับ
นะครับอ่านั่นแหละเป็นที่มาที่ไป ตอนแรกผมไม่เคยเชื่อของพวกนี้ไม่เชื่อไม่เชื่อเลย
อืม
ไม่เชื่อ
อาจารย์องค์เทพต่างๆที่สร้างไว้ในสำนักเนี่ยขออะไรได้บ้าง
โอ้โห ของงานได้งาน
ขอเมียได้เมียไหม
ได้เมีย
ได้เลยครับ
อ่า
คือสำหรับคนจะมาขอคนรักนี่ได้เลย
อ่าขอคนรัก
อ่า
ต้องไปขออะไร
อ่า
พี่พายตอนนี้ผมกำลังทำกระท่อมพี่พายไม้สัก
อะไรนะ
อ่าทำกระท่อมพี่พายปูเสือ รู้จักปูเสือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากลางวันกลางวันอีกเที่ยวหนึ่งครับวันนี้ผม
อ่า
<laughs> เนี่ย
เออ
คือเดี๋ยวจะมาให้มันเร็วกว่านี้อีกหน่อยเออ ต้องขอที่นี่
ครับ
คนเขานิยมมาขออะไรอาจารย์
ส่วนมากเขาจะมาขอหวยกับงาน
หวยกับงาน
ใช่
ขอกับตรงไหนหรือขอกับพี่คเนตนี่
อ่าขอองค์พระพิฆเนศหรือขอในศาลาก็ได้หรือขอองค์ปู่ศรีโธก็ได้หรือในถ้ำก็ได้
ครับ อ่า
หรือท้าวเวสก็ได้
อ่า
ขอได้ทุกที่ที่ตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นต้นโพหรือขึ้นบนเขา
นี่นะครับ
อ่า
นี่ความเป็นมาเดี๋ยวผมผมจะให้อาจารย์เล่าที่ว่าตรงนี้มันศักดิ์สิทธิ์ยังไงเทียบคลิปหนึ่งครับคือผมไม่อยากให้อาจารย์เล่าไปแล้วมาหาข้อมูลอีกทีนะครับ
อ่า ครับ
คลิปนี้นะครับก็คือถามหาตัวตนตอนนี้อาจารย์อายุเท่าไหร่
ห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่
มาที่นี่ทำอะไรได้บ้าง มาเนี่ยผมมาปรึกษาเรื่องไสยศาสตร์อะไรได้บ้าง
อ่า ทุก ทุกศาสตร์ แต่ไม่ทำของสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะไม่เอา
อะ
ทำคุณแบบที่ว่าทำไปใส่คนนู้นคนนี้สิ่งเราเรียนมาแต่เราไม่ทำ
ผมนี่ นี่ผมอยากให้ทำอยู่พอดีเลยเนี่ยอาจารย์ทำไม
อ่า
พูดอย่างนี้
อันต้องปรึกษานอกรอบนะอ่าปรึกษานอกรอบว่าจะได้หรือไม่ได้
ออกออก ออกอากาศไม่ได้
อ่าออกอากาศไม่ได้
ใครใครสนใจจะมาทำทุกอย่างนะครับตั้งแต่ดูดวง
อ่า ลงนะ
ลงนะ
ลงเมตตาลงตัว
อ่า
อ่า
โอ้โห
สักลายมือลงน้ำมัน
ไม่มีตัว ไม่มีตัวช่วยมาเนี่ยนะครับเดี๋ยววันหลังต้องเป็นเป็นเป็นแบบซะเองทุกอาจารย์
อ่า อ่า
เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่าใช้จ่าย
เอาก่อนดูหมอก่อน
อ้าวดูดวงดูโดยทั่วไป
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นยิปซีไพ่ นะครับยิปซีไพ่ทาโร่
ครับ
นะครับบัตรประชาชนตัวเลขหรือจำบัตรเดือนปีเกิดไม่ได้ขอให้บอกมาเลขตัวหนึ่ง
ครับ
เลขบัตรประชาชนเลขบัตรโทรศัพท์
อ่า
หรือเลขรถ
อ่า
นะครับค่าค่าครูจะไม่คิดเป็นชั่วโมงเหมือนคนอื่นจะไม่คิดเป็นนาทีเหมือนคนอื่น
อ่า
สามร้อย นะครับ
สามร้อยถามได้กี่อย่าง
สากกระเบือยันเรือรบ
นี่นะครับใครใครจะมาดูหมอที่นี่นะครับแม่นไม่แม่นก็มาด่าอาจารย์เอาเองนะครับ
อ่า อ่ามาด่าได้เลย
มาด่าได้เลย
ด่าได้เลย
อาจารย์แม่นไม่แม่นมันอยู่ตรงไหน
แม่นไม่แม่นที่ผมดูมานะส่วนมากนี่นะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือคนในจากกรุงเทพจังหวัดอื่นมาที่นี่
อ่า
เพื่อไม่ให้ผมด่าดูดวงนะ
อ่า
ให้ดูดวงให้ผมด่ากลับไปด้วยนะ
อ่า
สอนกลับไปด้วย
อ่า
ก็ยังกลับมาอีก นั่งรถสามร้อยกิโลสองร้อยกิโลไปกลับสี่ห้าร้อยกิโล
เพื่อมาเสียเงินสามร้อย
สามร้อยถูกด่ากลับ
อ่า นี่นะครับใครอยากพิสูจน์นะครับก็มานะครับเดี๋ยวผมจะไปพิสูจน์ให้หนึ่งคลิปนะครับ
นะ อ่า ในคติธรรม
ก็ อาจารย์อาจารย์ขอเบอร์หน่อยเบอร์ได้ไหมรับสายไหม
รับครับ เบอร์โทร
ให้ อ่าเบอร์โทรโทรมาหากันเองเลยนะครับ
นะครับ อ่าโทรมาคุยเลย
อ่า
นะครับปรึกษาแต่อย่าไปปรึกษาเรื่องเงินนะห้าม ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่ศูนย์เก้าสอง
สี่ศูนย์เก้าสอง
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
ครับลงท้ายด้วยว่าอาจารย์วรัสกรนะครับ
อาจารย์วรัสกรนะครับอาจารย์มีเพจไหม
ครับผม เพจก็คือมันมีสองเพจคือเปิดดวงแก้กรรม
เพจเปิดดวงแก้กรรม
นะครับ นะครับอ่าแล้วก็
กับเพจอะไร
ก็คือเพจสถานปฏิบัติธรรมนาคาเช่นติอุดมวรพวงศ์แล้วก็เพจอีกอย่างคือชื่อผมนะครับอาจารย์วรัสกรพิสัยวรวิทิต
นี่ เข้าไปคุยกันเองนะครับถ้าไม่รับโทรศัพท์อะไรก็โทรผ่านเพจไว้ฝากไว้นะครับผมยังนี่ผมเพิ่งรู้จากอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ
อ่าคุยมาเลยครับ อ่า ครับ
ก็แค่นี้ก่อนนะครับ